Loading.
ก็ต้องขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับพวกผมกับเซอร์ทีวีตอนนี้อยู่ในเกม GTA V online อยู่ในซีรีส์ลองรถเราเหมือนเดิม แล้ววันนี้เรามาแต่งรถที่มีชื่อว่า UbermachtNiobe นะครับ น่าจะว่าอย่างนี้นะ Niobe Niobe สักอันเนี่ย ไฟฟ้าเหรอ อ๋อ มีท่อเสียอยู่ เฮ้ย ไม่มีเสียงสตาร์ท แต่ว่ามีเสียงเครื่องยนต์เสียงท่อปกติ มีไฟแลบนึกว่าไฟฟ้าแล้วตอนแรก อืม ไฟไม่ไฟเก็บเสาไฟไปหนึ่งละ
What miracle did you want me to perform?
ซ่อมไปที่เจ็ดสิบเจ็ดดอล
Should be running better than ever.
ต่างกันยังไงอ่ะ อ๋อ นี่ก็ต้องนี่แหละ เบรก บัมเปอร์นะ เปอร์หน้า อ๋อ มีน้อยอยู่นะเนี่ย เอาเป็นอันนี้แล้วกัน เพราะผมไม่อยากให้มันมีเสาค้ำอะไร บัมเปอร์หลัง โอ้ ก็คงต้องอันนี้แหละนะ
That's a beauty right there.
Engine
Just looking at that engine gives me a hard on.
Exhaust โอ้ ส่วนตัวชอบอันนี้นะ มันดูเข้ากับรถสุดละ นะ กระจังหน้า มีสองอันในใจอ่ะ อันนี้กับอันนี้นี่มันก็ดูสวยดีนะ แต่มันดูแบบดำมิดไปหน่อย ถ้าเป็นนี้มันก็จะดูชัดเจนว่าเป็นแบรนด์อะไร อันนี้แหละ ไม่มีที่ถูกใจเลยนะ ก็จะมีอันนี้ที่คิดว่าชอบสุดละ ไฟหน้าสีหน้าเป็นไร ลาย อืม ลายนี้แก อืม โอ้ ไม่ แต่ก็สวยนะ แต่ก็ไม่ ไม่ ไม่ มีอยู่ลายหนึ่งในใจ ก็คือลายนี้ ดำไหม สีดำ นั่นสีสองเป็นสีอะไรดีอะขาวอ่ะ จะเอานี้ไปก่อน มิลเลอร์ ชอบอัน นี้ เนอะสวยดี นี่สเปรย์สีหลัก เอาสีด้านดู โอ้ พอเป็นสีดำด้านแล้วมันทำให้ลายมันดูสว่างขึ้นน่ะ หมายถึงไอตัวที่เป็นขอบขอบ แสงๆอะนะ แล้วสีที่สองอะสีอะไรดี เขียวอะ ไม่ค่อยดี ขาวมะ ขาวก็ดีนะ ก็สวยดี งั้นก็ขาวนะ ข้างในก็เป็น ดำแหละ กดกดผิด หลังคา อืม เลือกยาก แต่คาร์บอนว่าไงสวยเลย คิดว่าชอบอันนี้นะ สเกิร์ต มีอันนึงในใจละ ก็คืออัน นี้ ให้มันรับกับตัว ดินหน้าหน่อยนิดนึง
Look, it's sharp.
สปอยเลอร์ อืม ไม่ค่อยสวยสักอันเลยเนาะ แต่ส่วนตัวชอบอันนี้นะ ถึงมันจะดูยื่นๆไป แต่ก็ดูเข้าสุดละ โหลดต่ำ
Now don't go ruining my work playing backseat Twister.
Oh, she'll hit warp speed now.
ล้อเนี่ย อืม น่าจะเป็นไฮเอ็นแล้วก็ใส่ขอบขาวดีกว่า นะ ก็อันนี้แหละ ไม่เลอะเทอะเกินไป ขอบขาวนะ อืม ไทยดีไซน์ใส่ แคนชั่นใส่
These tires are hardcore.
กระจกประมาณนี้พอ ไม่ค่อยมีของแต่งที่น่าหวือหวาเท่าไหร่ อยู่ในระดับปานกลาง มีที่เข้าบ้างไม่เข้าบ้าง ดูด้านจิตเสียงเครื่องหน่อย ออกตัวเป็นไง ดูดิ ออกแบบนิ่มๆ แต่ก็ไม่ได้อืดนะ เบรกหน้า แต่เบรกก็ค่อนข้างไหลอยู่เหมือนกัน เบรกหลัง อืม ไม่ดี ไหลยาวเลย ไปพร้อมกัน ลาก เหมือนเดิม เบรกไม่ค่อยน่าพอใจ ออกตัว smooth ถือว่าดีใช้ได้อยู่ เพราะไม่ดีเท่าไหร่ การเลี้ยวอ่ะ เดี๋ยวเรายูเทิร์นสักยูเทิร์นนะ แต่การคืนได้อยู่นะ โอ๊ย โทษครับลืมเห็น เนี่ย เราจะทดสอบเลี้ยวก่อนนะ ยังไงเราก็ทำ top speed แล้วก็ซ่อมอยู่แล้ว เบรกรอบนึง ถึงตอนสะบัดจะคืนเร็ว แต่ว่าการ เลี้ยวแบบหักศอกอะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่ค่อยน่าพอใจเท่าไหร่ ลองเลี้ยวซิกแซกซ้ายขวาปึ๊บ อุ้ย ก็ไม่คืนเท่าไหร่นี่หว่า แต่ปุ๊บปรับก็ไม่น่าพอใจเท่าไหร่ อืม smooth แต่บางทีมันก็ smooth เกินจน เหมือนจะหน่วงด้วยนะบางอย่าง จังหวะจะโคนก็ไม่ได้ค่อยดีว่ะคันนี้ สวยแค่ภายนอกนะ โอ้ไมค์ก็เป็นอนาล็อกสิ คันนี้มีดีที่สวยนะ แต่สวยเฉยๆอ่ะ ไม่ได้หวือหวามากเท่าไหร่ performance ก็อยู่ระดับปานกลางค่อนไปในในหน้า เอ่อ ค่อนไปในพอใช้ได้แล้วกัน ลงทางลาดจะได้เท่าไหร่ดูสิ แค่ด่าแม่วะ ร้อยสามสิบ ตอนนี้ร้อยสามสิบอยู่ ทางตรงยาวๆแล้ว ถ้าได้ต่ำกว่าร้อยสามสิบนี่น่าจะน่าผิดหวังอะ เหมือนจะได้แค่ร้อยสามสิบนะ อืม น่าจะได้แค่ร้อยสามสิบอะ น่าผิดหวังนะเนี่ยคันนี้ ไม่ ไม่ถึงร้อยสามสิบไปซ้ำแค่เกือบเกือบร้อยสามสิบอะ ตีไปประมาณร้อยยี่สิบแปดแล้วกัน อืม ได้แค่ร้อยยี่สิบแปด โห น่าผิดหวังนะ performance คันนี้ เลี้ยวไม่ได้ดีเท่าไหร่ ออกตัวก็ smooth เกือบจะหน่วงเลยด้วยซ้ำ เบรกก็งั้นงั้น ไปแต่งแล้วปิดที่ดีกว่า อุ้ยกดผิด ก็สำหรับคันนี้นะ จะว่ายังไงดีล่ะ มันมีดีแค่รูปร่างที่สวยอะ แต่ก็ไม่ได้สวยแบบว้าวขนาดนั้นอะ ไม่ได้หวือหวาเลยคันนี้ performance อยู่ในระดับที่พอใช้อะ แค่พอใช้นะ ไม่ถึงกับใช้ได้ การออกตัว smooth จนบางทีเหมือนจะหน่วงด้วยซ้ำ การเลี้ยวก็ไม่ค่อยจะดี เหมือนจะหน่วงๆด้วยนิดนึง แต่ก็ smooth ใช้ได้ การเบรกนี่ค่อนข้างน่าเป็นห่วงเลย เหมือนจะดีแต่ก็ไม่ดีเหมือนกัน แค่เบรกหน้านะ แต่เบรกหลังกับเบรกพร้อมกันนี่คือห่วยแตกเลย การคืนก็แค่พอใช้อ่ะ การคืนหลังจากเลี้ยวอะไรเงี้ย การออกตัวก็ยังว่าแหละ พอใช้ พอใช้ smooth smooth รอบกลาง รอบกลางเร้าใจอยู่หน่อย แต่รอบปลายก็โอ้อืดอยู่เหมือนกัน ขับเรื่อยๆสวยๆ เสียงท่อดีๆ top speed สำหรับคันนี้ก็ทำได้น้อยมากนะ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ไมล์ต่อชั่วโมง ก็เป็น สองร้อยสี่จุดแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ น่าผิดหวังนะคันนี้ เพราะเห็นแวบแรกก็คือค่อนข้างจะตั้งความหวังอยู่นะว่าจะเป็นรถสปอร์ตที่น่าดึงดูด แต่ก็ทำได้แค่นี้เอง มันมันดีอ่ะ แต่ว่าแค่เราคาดหวังกับมันมากเกินไปจนผิดหวัง ถือว่าเป็นรถที่พอใช้นะ ขับไปเท่ๆจุ้ยๆกับเพื่อนได้ ก็คงไม่มีอะไรแล้วนะสำหรับรถคันนี้ก็น่าขอฝากกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ด้วยกันที่ต่อไปจะเป็นฝากติดตามครับ เจอกันคลิปหน้านะ บ๊ายบาย